午餐今日食河粉啊，泰式湯河粉。วันนี้กินเส้นใหญ่เย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟร้อนๆมาเสิร์ฟถึงที่แล้วค่ะ เย็นตาโฟจ้า เย็นตาโฟ เย็นตาโฟร้อนๆค่ะ เย็นตาโฟเส้นใหญ่ค่ะ ไทยกกท้องหอฝัน ไทยกกท้องหอยสิ้น ท้องหอฝัน โหเมโหเมโต ไหลละยะไฉเสกละ ไทยกกท้องหอฝัน เชงทอง โหเมโหเม ซุปนูเดิล สไตล์ไทย หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ pao ฮ่องกงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ